ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่บาวเออร์ได้พาแก๊งชาวบ้านตามล่าแฮงไปจนถึงแบ็กสปอตพวกเขาทำการเผาที่นั่น และในตอนเดียวกันนั่นเองครับเพนนี่ไวท์ก็ได้ปรากฏตัวทำให้ฮาโลแลนตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากวิญญาณ ก่อนที่ริชจะยอมเสียสละชีวิตตนเองเพื่อให้มาร์ชรอด และในขณะที่พวกทหารทำลายกริดก็ทำให้เพนนี่ไวท์นั้นได้ตื่นขึ้นจากการจำศีลก่อนที่มันจะทำการจับตัววิวไป สวัสดีครับวันนี้แฟน SLOTZEE ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง HBO อย่าง It Welcome to Derry ในตอนจบกันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ในตอนนี้ครับที่เมืองเดอรี่นั้นได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นเมฆหมอกปริศนานั้นได้เข้าปกคลุมไปทั่วเมืองเดอรี่ใบไม้ที่ถูกหมอกนั้นก็เหี่ยวเฉาทันทีส่วนทางด้านของโรงเรียนมัธยมเสียงประกาศตามสายจากครูใหญ่ก็ได้บอกให้เด็กๆทุกคนครับไปรวมตัวกันที่ห้องประชุมเด็กๆครับได้มารวมตัวกันที่นั่นก่อนที่แสงไฟจะส่องสว่างร่างของครูใหญ่ก่อนที่เพนนี่ไวท์ครับจะปรากฏตัวมันได้ทำการดึงหัวของครูใหญ่ออกมาก่อนที่โยนร่างไปหาเด็กๆและเตะหัวของครูใหญ่ออกไปข้างนอกตอนนี้ครับเด็กๆนั้นได้ตื่นกลัวกันอย่างมากเพนนี่ไวท์เริ่มร้องเพลงออกมาก่อนที่แสงสว่างจากหัวของมันครับจะทำการสะกดจิตพวกเด็กๆเอาไว้และทำการจับตัวเด็กๆไป ทางด้านของกลุ่มรอนนี่ในขณะที่พวกเธอนั้นกำลังเก็บของของลิชอยู่จู่ๆพวกเธอก็เห็นเมฆหมอกปริศนาได้เข้าปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองเมื่อออกไปดูครับก็พบว่ามันมีป้ายประกาศคนหายได้แปะเต็มไปหมดซึ่งป้ายประกาศคนหายนั้นก็คือเด็กๆที่โรงเรียนของพวกเขาทั้งนั้นครับพวกเธอจึงตกลงกันว่าจะไปดูที่โรงเรียน ส่วนทางด้านของเพนนี่ไวท์มันได้ทำการจับตัวเด็กๆให้ลอยตามรถลากของมันพร้อมกับเสียงแตรที่มันได้ทำการบรรเลง ส่วนทางด้านของกลุ่มรอนนี่ตอนนี้พวกเธอนั้นได้เดินทางมาถึงยังโรงเรียนและพบว่าตอนนี้ครับเด็กๆทุกคนนั้นได้หายตัวไปจากนั้นพวกเธอก็พบเข้ากับซากศพของครูใหญ่รอนนี่ก็ไม่แน่ใจครับที่เพนนี่ไวท์มันจับตัวทุกคนไปได้ยังไงในตอนเดียวกันนั่นเองครับป้ายประกาศคนหายก็ปลิวมาติดขาของพวกเธอซึ่งทำให้พวกเธอรู้ว่าตอนนี้ครับวิลนั้นถูกตัวตลกจับตัวไปเหมือนกันก่อนที่พวกเธอจะตัดสินใจตามหาวิวจากรอยเลือดพวกนั้นรอนนี่เสนอว่าจะต้องใช้กริดเล่มนี้ครับเพื่อป้องกันตัวส่วนทางด้านของมาร์ชเธอก็อยากจะฆ่าตัวตลกตัวนั้น พวกเธอได้ซ้อนจักรยานกันไปแต่ถ้าไปแบบนี้คงจะตามไปไม่ทันแน่ๆและในตอนเดียวกันนั่นเองครับพวกเธอก็เห็นรถส่งนมจอดอยู่ทำให้มาร์ชอาสาจะขับเพราะว่าบ้านของเธอก็มีรถกระบะพวกเธอนั้นได้มุ่งหน้าตามรอยเลือดไป ทางด้านของจ่าไว้เขาพยายามติดต่อลูกชายแต่ก็ไม่ติดก่อนที่เสียงโทรศัพท์จะดังขึ้นเสียงหัวเราะจากปลายสายครับก็ทำให้จ่าไว้รู้ว่าตัวตลกเพนนี่ไว้นั้นมันได้จับตัววิวไปเมื่อสายถูกตัดก็ทำให้จ่าไว้ครับโมโหอย่างมากก่อนที่เขาจะนึกได้ว่ามีบางคนครับที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ ตัดภาพมาที่ฮาโลแลนด์ที่ตอนนี้เขานั้นเครียดอย่างมากเสียงในหัวของเขานั้นได้ดังตลอดเวลาวิญญาณนั้นได้ส่งเสียงดังในหัวของเขาก่อนที่ฮาโลแลนด์จะตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตนเองทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองครับจ่าไว้ก็เดินทางมาถึงที่นั่นพอดีเขาได้พังประตูเข้าไปฮาโลแลนด์นั้นกำลังจะฆ่าตัวเองจ่าไว้จึงร้องขอให้ฮาโลแลนด์นั้นช่วยตามหาลูกชายของเขาเพราะว่าตอนนี้ปีศาจเพนนีไว้นั้นมันได้จับตัววิวไป และในตอนนั้นทุกอย่างครับก็ถูกเมฆหมอกปกคลุมไปทั่วเดอรี่บริเวณที่เป็นน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง ส่วนทางด้านของนายพันฟุลเลอร์เขาได้เข้ามาแจ้งว่าตอนนี้เจ้าไว้ได้หนีไปพร้อมกับฮาโลแลนด์แล้วตัดภาพมาที่ทั้งสองพวกเขาได้เดินทางมาถึงยังฟาร์มของโรสเมื่อชาร์ลอตรู้ความจริงว่าตอนนี้ครับลูกชายของเธอนั้นได้ถูกจับตัวไปก็ทำให้เธอนั้นเสียสติและโมโหอย่างมากเจ้าไว้ก็บอกว่าฮาโลแลนด์สามารถตามหาวิวได้ขอแค่เชื่อมกระแสจิตสายสัมพันธ์ของแม่ลูกก็อาจจะตามหาลูกชายได้โรสก็บอกไปว่าเปล่าประโยชน์ถึงจะตามหามันเจอแต่ก็สู้มันไม่ไหวหรอกโรสเสนอให้ฮาโลแลนด์ช่วยเธอเพื่อตามหากริดศิลาต่างดาวเล่มสุดท้ายถ้าตามหาได้แล้วก็เธอจะช่วยทำให้ฮาโลแลนด์ไม่ได้ยินเสียงของวิญญาณอีกต่อไป พวกเขาได้กางแผนที่ออกมาและเธอก็เสนอว่าถ้าตามหากริดเล่มสุดท้ายเจอก็จะนำมันมาแทนเป็นเสาเพื่อขังไม่ให้เพนนี่ไวท์หนีออกไปจากเดอรี่ได้แต่ถ้าเพนนี่ไวท์มันหนีออกไปทางทิศใต้ที่มีต้นไม้ตายซากโบราณอยู่เท่ากับว่ามันจะเป็นอิสระตลอดกาลและจุดนั้นเองครับถ้านำกริดไปฝังที่ใต้ดินก็จะสามารถซ่อมกรงได้แทนกริดที่ถูกผู้ทหารทำลายไปฮาโลแลนด์ก็บอกว่าผมไม่ได้ยินเสียงในหัวของตนเองด้วยซ้ำโรสจึงเสนอความช่วยเหลือให้พร้อมกับชงรากไม้มาทูลินที่สามารถเชื่อมจิตและค้นหากริดสุดท้ายได้เมื่อฮาโลแลนด์ดื่มมันเข้าไปร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีสติของเขานั้นถูกดึงออกมาก่อนที่เห็นภาพเด็กๆพวกของรอนนี่ครับที่ตอนนี้พวกเธอนั้นพยายามตามรอยเลือดไปจนกระทั่งรถก็ตกหลุมทำให้รถพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ก่อนที่กริดศิลาจะตกลงมาจากรถเมื่อกริดหายไปก็ทำให้ลิลลี่กระวนกระวายอย่างมากครับจากนั้นเมื่อเจอกริดที่อยู่ด้านนอกของรถลิลลี่ก็ห้ามไม่ให้ใครแตะกริดเล่มนั้น จากนั้นสติของฮาโลแลนด์ก็ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับบอกทุกคนไปว่าตอนนี้กริดอยู่กับเด็กๆพวกเธอพยายามตามหาวิวเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ทำให้โรสรู้ทันทีว่าเด็กๆจะช่วยหาวิวได้แน่ๆเธอจึงสั่งให้ทุกคนรีบไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกเขาจะออกรถและมุ่งหน้าไปตามพิกัดที่ฮาโลแลนด์ได้บอกโรสได้เล่าให้ฟังว่ากริดไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิดมันคือเศษเสี้ยวของดาวหางที่เจ้านั่นอาศัยมาฉะนั้นยิ่งถือออกห่างจากกริดที่เหลืออยู่ความมืดก็จะครอบงำจิตใจของผู้ถือครอง ส่วนทางด้านของลิลลี่ที่ถือคองกริดอยู่ทำให้เพื่อนๆของเธอสังเกตเห็นอาการผิดปกติ ก่อนที่จะเข้าไปขอช่วยถือกริดเล่มนั้นทว่าลิลลี่ก็ปฏิเสธและวิ่งหนีไปทำให้รอนนี่กับมาร์ชจะต้องเข้าไปแย่ง จนกระทั่งรอนนี่ก็บอกไปว่า เธอคือเรือชูชีพที่สามารถช่วยทุกคนได้ทำให้ลิลลี่ได้สติและยอมปล่อยกริดเล่มนั้น ก่อนที่พวกเขาจะตกลงกันว่าจะช่วยกันถือกริดและในตอนนั้นครับกริดก็เริ่มเปล่งแสงออกมา ซึ่งแท้จริงแล้วครับ ตอนนี้พวกเธอนั้นอยู่ใกล้กับขบวนของเพนนี่ไว้ พวกเธอจึงตัดสินใจเข้าไปดู ส่วนทางด้านของฮาโลแลนด์เขาได้บอกว่าตอนนี้เด็กๆ ได้ถูกพาตัวไปเหนือน้ำแข็งโรสจึงรู้ว่าถ้าเป็นแบบนั้นครับ คงไม่ทันการแน่ๆ เจ้าไว้ก็บอกว่าฮาโลแลนด์เคยเข้าไปในหัวของเพนนี่ไว้มาก่อน พอจะถ่วงเวลามันได้ เขาจึงขอให้ฮาโลแลนด์ครับช่วยถ่วงเวลาเอาไว้ ส่วนทางด้านของพวกเด็กๆ พวกเขาพยายามตามหาวิว จนกระทั่งพบว่าวิวนั้นก็ถูกจับเอาไว้หน้าขบวน ทว่าในตอนนั้นครับเพนนี่ไว้มันก็ได้ปรากฏตัว ในขณะที่มันกำลังจะเข้ามาจับพวกเธอ รอนนี่ก็ใช้กริดโบราณครับห้ามมันเอาไว้ มันจึงถอยกลับก่อนที่จะพยายามเข้ามาดึงพวกเขา ทว่าในตอนนั้นมันก็ดึงมัสออกมาได้ ตอนนี้ครับ ตัวตลกนั้นได้อยู่ตรงหน้าของเธอแล้ว มันได้บอกมัสไปว่า ฉันสงสัยมาตลอดว่ารสชาติของเธอนั้นจะเป็นยังไง มาการเรสโทเซีย เมื่อได้ยินแบบนั้นมัสก็งงทันทีครับว่านามสกุลของเธอนั้นไม่ใช่โทเซีย มันจึงอธิบายว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ในอนาคตมัสจะต้องแต่งงาน และมีลูกชายที่มีชื่อว่าลิชชี่โทเซีย แต่ถ้าตอนนี้มัสตายแน่นอนครับว่าเส้นเวลาจะต้องเปลี่ยน และจะไม่มีคนที่ชื่อว่าลิชชี่โทเซียในอนาคตแน่ๆ ก่อนที่มันจะเอาภาพลูกชายในอนาคตของมัสมาให้กับเธอได้ดู ว่าไอเด็กแว่นคนนี้กับเพื่อนๆ ได้ส่งมันไปสู่ความตาย หรือว่าการเกิดใหม่ ซึ่งเส้นเวลาของมันก็จะแตกต่างจากคนทั่วไป เพนนี่ไวนั้นรับรู้ได้ถึงกาลเวลาทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน ในจังหวะที่มันกำลังจะเข้าไปกินเธอ จู่ๆครับ ร่างของมันก็หยุดนิ่งทำให้มาร์ชรอดออกมาได้ ในขณะเดียวกันนั่นเองครับ ร่างของเด็กๆที่ถูกจับตัวมา พร้อมกับวิลก็หลุดพ้นจากภวังค์ของเพนนี่ไว้ส่งผลให้พวกเขานั้นเป็นอิสระ จากนั้นจ่าไว้ก็ได้เข้ามาช่วยลูกชายได้สำเร็จ เมื่อได้กริดมาแล้ว เจ้าไว้กับทาเนียลก็ตั้งใจครับ ว่าจะเอากริดเล่มนี้ไปปักยังต้นไม้อีกฟากหนึ่งทางทิศใต้ พวกเขาได้วิ่งไปยังต้นไม้ ทว่าเสียงกระสุนนั้นได้พุ่งตรงเข้าโจมตีทั้งสอง เจ้าไว้ก็โดนยิงที่ขา ส่วนทาเนียลกระสุนได้พุ่งเข้าต้นคอของเขา พวกทหารกองทัพของนายพลฟรานซิสได้เข้ามาหยุดพวกเขาเอาไว้ วิวที่เห็นแบบนั้นก็วิ่งเข้าไปหาพ่อ เจ้าไว้จึงสั่งให้ลูกชายครับนำกริดเล่มนี้ไปปักยังโคนต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ส่วนนายพลฟรานซิสเขาก็สั่งให้จับตัวจ่าไว้และคนที่เหลือเอาไว้ จากนั้นวิวก็ใช้หมอกสำหรับการพรางตัว ในขณะเดียวกันนั่นเองนายพลฟรานซิสก็เห็นว่ามันมีปีศาจอยู่จริงๆ ปีศาจที่เคยตามล่าเขาในอดีต เขาจึงเข้าไปดูมัน ตัดภาพไปที่ภาพในหัวของเพนนีไวท์ในตอนนี้เสียงเรียกให้บ๊อบหรือว่าร่างที่ปีศาจยึดเอาไว้ครับได้ดังขึ้นมาและในตอนเดียวกันนั่นเองครับคนในคณะละครก็ได้เข้ามาปลุกเขาทำให้ในตอนนี้มันสับสนอย่างมากครับ ส่วนทางด้านของบิลตอนนี้กริดนั้นได้เรืองแสงออกมาและกำลังจะดึงเขากลับไปพวกเขาจะต้องข้ามไปอีกฝั่งให้ได้ ส่วนทางด้านของนายพลฟรานซิสเขาได้เข้าไปดูปีศาจเพนนีไว้ใกล้ๆนายพลได้ชื่นชมปีศาจและต้องการจะปลดปล่อยปีศาจตัวนี้ครับจากฮาโลแลนด์ ส่วนทางด้านของทหารพวกเขาได้เข้าไปจับฮาโลแลนด์ทำให้ในตอนนี้เพนนีไวนั้นมันได้รู้ตัวก่อนที่มันจะกระชากหน้ากากออกมาและทำให้ในตอนนี้เพนนีไวนั้นก็ถูกปลดปล่อยในระหว่างที่นายพลปล่อยมันไปเพนนีไวก็จำกลิ่นของนายพลฟรานซิสได้ก่อนที่มันจะแปลงหน้าเป็นปีศาจที่นายพลฟรานซิสกลัวและมันก็เข้าไปกินนายพลทันที ส่วนทางด้านของพวกเด็กๆพวกเขาพยายามนำกริชไปปักให้ได้และในตอนเดียวกันนั่นเองครับเพนนีไวท์มันก็มุ่งหน้าเพื่อที่ออกไปนอกเขตกรงขังของมันเมื่อเห็นแบบนั้นเจ้าไว้ก็ร่วมมือกับทุกคนครับก่อนที่สามารถจัดการกับทหารไปได้และเมื่อได้ปืนมาแล้วเขาจึงเอาปืนยิงตัวตลกทันทีเพื่อหยุดไม่ให้ปีศาจได้หนีไปได้จนกระทั่งหัวมันก็หายไปทันทีทว่าหัวของมันก็งอกขึ้นมาใหม่และสะกดจ่าไว้เอาไว้ ในตอนนี้ครับแรงของเด็กๆทั้ง4คนนั้นก็ยังไม่เพียงพอตัวตลกพยายามตะเกียกตะกายออกไปจากอาณาเขตครับฮาโลแลนด์ก็เห็นนักรบได้พาดวงวิญญาณอัศวินน้อยมาที่นี่ริชได้วิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนๆพร้อมกับแจกนิ้วกลางให้กับตัวหน้าขาวเพนนีไวนั้นได้แปลงร่างและเตรียมที่จะบินหนีออกไปจากนอกอาณาเขตกริดนั้นได้ปักลงไปในพื้นดินได้สำเร็จลำแสงได้สาดส่องขึ้นไปบนฟ้าเสาทั้ง13ต้นนั้นได้กลับมาครบอีกครั้งส่งผลทำให้เพนนีไวหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้ และร่างของมันครับก็ได้แตกสลายแสงสว่างนั้นได้ปลิวหายไปทันทีจากนั้นพวกเด็กๆก็สัมผัสได้ว่ามันมีมืออีกคู่หนึ่งครับได้เข้ามาช่วยพวกเขาให้ปักกริดลงไปในดินได้สำเร็จส่วนทางด้านของโรสเธอก็เสียใจอย่างมากครับที่หลานชายของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว จากนั้นพวกเขาก็จัดพิธีศพให้กับริชมาร์สได้กล่าวไว้อาลัยต่อการจากไปของริชและในตอนเดียวกันนั่นเองครับฮาโลแลนด์ก็เห็นวิญญาณของริชได้อยู่ที่นี่ด้วยก่อนที่เขาจะเข้ามาบอกพ่อแม่ของริชว่าตอนนี้ลูกชายของคุณได้อยู่ที่นี่และเขาจะอยู่เสมอ ส่วนทางด้านของลิลลี่เธอได้เข้าไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อของเธอหลังจากที่ไม่เคยมาเลย จากนั้นพวกเขาก็เข้ามาเก็บของที่โรงน้ำฐานทัพลับของพวกเขามาร์ชได้เล่าให้ฟังว่าเพนนีไวท์ได้พูดกับเธอบอกว่ามาร์ชจะมีลูกชายลูกชายของเธอและเพื่อนๆจะฆ่ามันในอนาคตสำหรับมันแล้วอดีตปัจจุบันและอนาคตเป็นสิ่งเดียวกันและการตายของมันแท้จริงแล้วก็คือการเกิดใหม่ทำให้มาร์ชสงสัยว่าถ้าปีศาจตนนี้มันสามารถย้อนเวลากลับไปได้ล่ะในยุคของพ่อแม่ของเราเพื่อที่ฆ่าพ่อแม่ของเราไม่ให้เราได้เกิดมาเพื่อที่เปลี่ยนแปลงอนาคตของมันล่ะลิลลี่ก็บอกไปว่าถ้าเป็นแบบนั้นพวกเขาก็อาจจะต้องต่อสู้ด้วยตนเอง ส่วนทางด้านของครอบครัวเฮนลอน พวกเขาได้เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทาง ย้ายออกไปจากเมืองเดอรี่ จากนั้นฮาโลแลนก็ได้เดินทางมาหาจาไว้ หลังจากที่เกิดเรื่องฮาโลแลนที่ตอนนี้ครับไม่ได้ยินเสียงของวิญญาณแล้ว เพราะว่าชาวรากไม้มาทูรินฮาโลแลนกำลังจะเดินทางไปลอนดอนเพื่อทำงานที่โรงแรมจาไว้ก็บอกไปว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาบอกกันได้ฮาโลแลนก็บอกไปว่าผมจัดการไหวโรงแรมมีปัญหาสักแค่ไหนเชียว จากนั้นครับทั้งสองก็ได้กอดลากัน ส่วนทางด้านของแฮงค์ตอนนี้เขาเตรียมพร้อมที่ออกเดินทางข้ามพรมแดน เพื่อที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ จากนั้นโรสก็เข้ามาเสนอให้จ่าไว้กับชาร์ลอตได้อยู่ที่นี่ เพื่อจับตาดูเจ้าเพนนี่ไว้ ไม่ให้ใครได้เปิดกรงมันได้ และเธอก็อยากจะขายฟาร์มให้กับทั้งสอง หลังจากที่หลานชายของเธอได้เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่มีใครช่วยทว่าจ่าไว้ก็ปฏิเสธ ส่วนทางด้านของวิลกับรอนนี่ทั้งสองครับได้มาบอกลากัน วิลก็กลัวว่าถ้าจากที่นี่ไปจะลืมเมืองนี้ รอนนี่จึงเข้าไปจูบเด็กชาย พร้อมกับบอกว่าเรื่องนี้คงจะไม่ลืมนะ จากนั้นครับทั้งสองก็แยกย้ายกัน ส่วนทางด้านของครอบครัวเฮนลอน ในตอนนี้ครับชาร์ลอตกำลังคิดว่าเมืองนี้มันก็ไม่ได้แย่ และคิดว่าจะรับข้อเสนอของโรสทำให้วิลนั้นดีใจอย่างมาก เขาพยายามเขียนจดหมายไปหารอนนี่ ส่วนทางด้านของรอนนี่เธอได้ออกเดินทางออกจากเมืองเดอรี่ไปพร้อมกับคุณพ่อ ตัดภาพไปที่อินกริดที่ถูกส่งมายังโรงพยาบาลจูนิเปอร์ฮิลเพื่อทำการบำบัดจนเวลาผ่านไป 26 ปี จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องออกมา เมื่อแม่ของเธอนั้นได้เสียชีวิตที่มีชื่อว่าเบเวอรี่มาร์ชอินกริดก็บอกว่าคนที่ตายในเดอรี่ไม่มีใครตายจริงๆหรอก หญิงแก่นั้นได้ยิ้มออกมาต่อหน้าของเธอ และเรื่องราวใน It Welcome to Derry Chapter 1 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครับใน Chapter 2 ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ